สำนักงานแรงงานจังหวัดปัตตานีค่ะ ก็ได้มีการร่วมกับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ จัดการอบรมเครือข่ายบัณฑิตแรงงานอาสาทำดีที่จังหวัดปัตตานีค่ะ บรรยากาศที่ห้องประชุมโรงแรมเซาเทิร์นวิวอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะ นายทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจราชการแผ่นดินเป็นประธานเปิดการอบรม เครือข่ายบัณฑิตแรงงานอาสาทำดี โดยนางพาติมอสดียามูนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และบัณฑิตแรงงานในสังกัดกระทรวงแรงงานในจังหวัดปัตตานีเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ซึ่งภายในกิจกรรมก็จะมีการบรรยายพิเศษหัวข้อ แนวทางความร่วมมือในการสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกัน กิจกรรมระดมความเห็นความร่วมมือระหว่างเครือข่ายบัณฑิตแรงงานกับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน การเสวนาการเข้าถึงความยุติธรรมของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แนวทางการร้องเรียนต่อผู้ตรวจราชการแผ่นดินค่ะ และแนวทางการดำเนินงานในอนาคตของบัณฑิตแรงงาน ทั้งนี้เพื่อสร้างเครือข่ายผู้ตรวจการแผ่นดิน สร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และอำนาจ ตลอดจนแนะนำช่องทางในการร้องเรียนแก่ประชาชน และสามารถสนับสนุนการปฏิบัติงานของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะ ที่วิทยาลัยชุมชนปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี นายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ ก็ได้เป็นประธานเปิดการอบรม เครือข่ายทางวัฒนธรรมนะคะ ภายใต้โครงการขับเคลื่อน การส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติประจำปี 2567 ค่ะ โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมกว่า 120 คน โดยแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่ 2 นะคะ ก็เป็นการปฏิบัติร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน เกิดเป็นผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ก็เพื่อขับเคลื่อนแผนส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติสำหรับการจัดอบรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็ได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมพัฒนาการขับเคลื่อนคุณธรรม ให้เป็นไปในทิศทางที่ทุกภาคส่วน และมีการบรรยายพิเศษค่ะ ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ สุริยเดว ทีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม เรื่องสถานการณ์คุณธรรมกับทิศทาง ในเรื่องของการขับเคลื่อนคุณธรรมของสังคมไทยอีกด้วยค่ะ